ท่านชัยวัฒน์เวลาปฏิบัตินี่อย่าไปทำให้มันอย่าตั้งใจทำมันนะ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะ การปฏิบัตินี่อย่าไปตั้งใจทำถ้าตั้งใจทำมันเข้าไปไม่ได้หรอกนะ มันจะอยู่ที่ ตัณหาที่ความตั้งใจทำอีก อย่างเหมือนครั้งแรกๆนั่นแหละที่หลวงพ่อเคยบอกไว้นั่นแหละ อยากทำอะไรก็ทำแต่ให้รู้ รู้อยู่ในจิตในใจของเราเองนั่นแหละ ตัวนั้นแหละ แต่มันเปิดมาทีเดียวเลยนะ จะตั้งใจทำยังไงก็แล้วแต่มันยังตั้งใจอยู่ตัวรูปขันธ์เป็นผู้สร้างมันขึ้นมาอยู่ จิตของเรามันเรียนรู้มาแล้วหลายภพหลายชาติแล้ว เป็นอเนกชาติแล้วนับยังไงก็นับไม่ได้ นะ ไม่มีตัวเลขใส่แล้วในโลกในจักรวาลนี้นั่นแหละ มากมายจริงๆจิตของเรามาเรียนรู้มาแล้ว เพียงแต่มันถูกครอบงำไว้ จากสิ่งที่ไม่รู้เท่านั้นเอง ถ้าไปรู้ไปเห็นแล้วจริงๆแล้วนี่มันไม่ยากเลย ของมันง่าย แล้วไปทำยาก พยายามบอกในเรื่องที่มันง่ายทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่ไป เปรียบเทียบแล้วบอกนี่ไม่ใช่เลยเอาความจริงทั้งนั้นที่ไปรู้ไปเห็นมาทั้งนั้นแหละที่มาบอกต่อกันเนี่ยนะ เพราะมันเป็นเรื่องง่าย เรามาเรียนรู้ตัวธรรมชาติเท่านั้นไม่ได้ไปเรียนรู้ตัวไหนนะ พระพุทธเจ้าก็สอนแต่เรื่องง่ายๆทั้งนั้นคนเอาไปทำกันยาก คิดว่ามันจะต้องยากจะต้องทำแบบยากๆพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องง่ายๆทั้งนั้น ให้รู้ตามจริงอย่างเงี้ยรู้ธรรมชาติ รู้ตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดาเท่านั้นไม่มีความคิดต่อ เท่านั้นเองพระพุทธเจ้าสอนไม่มีอะไรเลยนะมันง่าย หลวงพ่อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะมันง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงนะ เพียงแต่เรามีรูปแบบในการกระทำตีกรอบไว้แล้วเท่านั้นเอง นะมันง่ายง่ายแสนง่ายเลย ในการปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่ขั้นต้นถึงขั้นสุดที่สุดเนี่ยนะ ไม่ได้ยุ่งยากเพียงแต่ให้รู้ตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดานี่แหละ มันมีหลายรูปแบบที่จะเราต้องทำจะต้องเข้าไปหา งั้นพระพุทธเจ้าไม่เปรียบไว้หรอกว่าใบไม้ในกำมือพระองค์นั่นนะ มีมากหรือน้อยกว่าในป่านั่นนะ สิ่งที่พระองค์เอามาหยิบมาแค่ใบไม้ในกำมือเดียวนี้มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์หมายถึงว่ายกตัวอย่างถึง 84,000 เรื่องคิดดูดิ แล้วก็ยกกรรมฐานทั้ง40กรรมฐานมาให้พวกเราได้รู้นี่คิดดูดิ ทั้งๆที่พระองค์ บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เพราะอานาปานสติ ทำไมพระองค์ไม่สอนเรื่องอานาปานสติอย่างเดียวล่ะ ก็เพราะมันมีหลายวิธีการที่จะเข้าไป อย่าไปตีกรอบให้ตนเอง อย่าลงมือจงใจกระทำให้ตนเองเท่านั้นเอง ดูดิเณรน้อยๆไม่ใช่เณรเด็กน้อยๆอายุ7 ขวบแค่นั้นเอง กำลังปลงผมก็เป็นพระอรหันต์ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเด็กน้อย กำลังปลงผมจะบรรพชา ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นนะคือดูเถอะเพราะจิตมันเล่าเรียนมาแล้วเรียนรู้มาแล้วมากมาย นางวิสาขาก็เช่นเดียวกัน7 ขวบเท่านั้นเองบรรลุเป็นพระโสดาบันคิดดูเถอะ เพราะมันไม่ยากนะมันมีหลายวิธีการเพียงแต่ว่าเรามาเรียนต่อจากภพที่แล้วเท่านั้นเอง เรียนต่อจากภพก่อนๆที่เราเรียนรู้มาเท่านั้นเอง อะไรก็แล้วแต่อย่าไปจงใจในการปฏิบัติธรรมนี้ถ้าจงใจแล้วนี่เราเอาความจงใจมีตัณหามีความคิดเข้าไปครอบไว้หมด ปล่อยเป็นธรรมดาชาติธรรมดาธรรมดาเพียงแต่รับรู้ธรรมชาติธรรมดาธรรมดาเท่านั้นก็คือรู้ตามจริงเฉยๆนะอุปสรรคและปัญหาทั้งหลายในการปฏิบัติมันไม่มีเลยนะ มันไม่มีเพราะอุปสรรคและปัญหาทั้งหลายนี้มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขให้ดีขึ้นคลี่คลายไปในทางที่ดี เท่านั้นเอง มันไม่มีอุปสรรคและปัญหา ที่มันมีเกิดขึ้นมาเพราะเราเอาความคิดนี่แหละเอาไปปรุงแต่งต่ออุปสรรคและปัญหาทั้งหลาย ความคิดแหละเกิดความว้าวุ่นความวุ่นวายความไม่สบายอกไม่สบายใจเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแหละคือตัวปัญหาอะไรทีนี้ ทั้งๆที่ตัวปัญหาและอุปสรรคไม่ได้มีปัญหาไม่มีอุปสรรคเลยเพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้แก้ไขเท่านั้นเอง เราจะต้องแยกแยะสิ่งเหล่านี้ออกจากมันให้ได้ นี่การแยกแยะก็คือรู้ตามจริงเฉยๆทุกสิ่งทุกอย่างรู้ตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดา ถ้าหากเราไม่ได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเราจะแยกแยะสิ่งเหล่านี้ออกจาก อุปสรรคและปัญหาได้ อันนี้คือความคิดนะอันนี้คือความจริงนะไม่ได้รู้ละทีนี้แต่ถ้าหากเราเรียนรู้ จ่ออยู่จะสม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะ ก็หมายถึงรู้สึกตัวอยู่ทำตัวเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นแหละเพราะเราเรียนรู้ตัวธรรมชาตินี่เมื่อมันเกิดขึ้นมาเราก็รู้เท่านั้นเองเกิดขึ้นมาเราก็รู้เท่านั้นเอง เท่านั้นเองแหละ รู้ตามจริง รู้ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาให้เรารู้เท่านั้นเอง รู้โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรล่วงหน้าถ้าหากเราคิดแล้วเราไปรู้นั่นก็ไม่ใช่แล้ว เราไปสร้างมันเกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันจะรู้ก็รู้ของมันเองอย่างเรื่องทั้งหลายทั้งหลายปัญหาอุปสรรคแม้แต่การก่อสร้าง รั้วนี่ก็เหมือนกันนะ ช่างพูดอย่างนั้นอย่างนี้มาเราไปพูดคุยด้วยมันเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บเราก็รู้ตามจริงเฉยๆรู้แล้วก็จบรู้แล้วก็จบถ้ามันคิดต่อก็รู้แค่นั้นเอง รู้แล้วให้มันดับลงไปรู้ให้มันดับลงไปเท่านั้นเองทำตัวเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยให้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยเท่านั้นเอง ของมันง่ายนะง่ายแสนง่ายหลวงพ่อไม่รู้จะพูดยังไง คนไปทำกันให้ยากเท่านั้นเอง บางคนบางองค์บางท่านนี่โอ้ ไปพูดอีกเวลาปฏิบัติไปอีกแบบหนึ่งก็บอกว่านั่นในพระไตรปิฎกมีไหม คิดดูเถอะ คิดกันไปแต่อยู่ในรูปแบบทั้งนั้นหมดเลยนะหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจะนอกกรอบนอกรูปแบบไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ทำเป็นเยี่ยงอย่างสอนออกมาเป็นตัวอย่างให้แล้ว พระองค์เรียนรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระองค์ของพระองค์เองนั่นน่ะก็เพราะเจริญอานาปานสติเท่านั้นเองแล้วทำไมพระองค์ไม่สอนอานาปานสติล่ะทำไมพระองค์ถึงมาสอนในหลายรูปแบบ40กรรมฐาน 84,000 พระธรรมขันธ์นี่เป็นอุบายทั้งนั้น คิดดูเถอะแล้วก็มีมากกว่านั้นอีกที่พระองค์ไม่ได้เอามาอยู่ในป่า มากมายเลยนะ เพียงแต่ให้รู้ตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดา ที่มันรู้ตามจริงแล้วต่อไปวันข้างหน้ามารู้ตามจริงรู้ตามจริงอะไรเกิดขึ้นก็รู้ตามจริงธรรมดาธรรมดา โกรธก็รู้ว่าโกรธหงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิดไม่มีความคิดเข้าไปต่ออีกหน่อยมันก็ขาดจากโลกสมมุตินี้ไปเองนั่นแหละ และการรู้ตามจริงอยู่ในโลกสมมุตินี้มันก็มีความสุขไม่คิดต่อเนี่ย มันก็เหมือนอย่างกับที่อยู่ในแดนที่ปลอดภัยก็อย่างนั้นแหละมันเกิดขึ้นมาให้รู้เท่านั้นเอง สิ่งไหนไม่เกิดมาก็ไม่รู้ เท่านั้นเอง และสมมตินี้มันคือขึ้นมาแล้วมันรู้มันเห็น เป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอารมณ์ทั้งหลายที่มันเห็นมันมีอยู่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในโลกสมมตินี้แต่ ใน แดนที่ปลอดภัยมันไม่มีสิ่งเหล่านี้ เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็เกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องคิดแต่มันจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาให้เรารู้เท่านั้นเองมันเป็นอายตนะ ที่เรารู้รับรู้เป็นเครื่องรู้เท่านั้นเองตัวเราทั้งนั้นที่อยู่ในนั้นรู้ แต่อยู่ข้างนอกอยู่ในโลกอยู่ในโลกสมมุติมันมีรูปมันมีนามอยู่ มันมีอารมณ์อยู่เราก็ต้องไปรู้ไปเห็นในสิ่งเหล่านี้แหละแต่ก็รู้เห็นตามเป็นจริงธรรมดาธรรมดาแต่มันมีสิ่งเหล่านี้มีรูปมีนาม มีอารมณ์ทั้งหลาย แต่ในแดนที่ปลอดภัยมันไม่มีสิ่งเหล่านี้ มันผุดขึ้นมารู้ก็รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วไปเท่านั้นเอง อยู่ธรรมดาธรรมดานี่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย มันอะไรเกิดขึ้นมันมาให้ผุดขึ้นมาให้เรารู้ก็รู้แต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เห็น มันกระแทกกับจิตในจิตในใจไม่ใช่อย่างนั้น นั่นมันต่างกัน ตรงนี้ตรงที่มันไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีอารมณ์ทั้งหลายที่ในแดนที่ปลอดภัย แต่แดนสมมุติมันมีสิ่งนี้เท่านั้นเองแดนที่ปลอดภัยมันไม่มีก็รู้ตามจริงธรรมดาธรรมดาเนี่ยรู้บริสุทธิ์ธรรมดาธรรมดานี่แหละถึงพยายามคอยบอกว่าให้รู้ตามจริงนะความคิดเกิดขึ้นนี่ให้รู้เลยทันทีเลยนะอย่าไปโตกับมันถ้าไม่โตก็ไปไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติบังคับไม่ได้มันโตก็รู้มันอีกนะนานไปมันก็จะขาดออกจากโลกสมมุตินี้เองเท่านั้นเอง ก็เหมือนอยู่ในกับแดนที่ปลอดภัยเลยทีนี้อยู่ธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นใครจะทำอะไรกับเรื่องของเขาใครจะทำอะไรเราไม่เกี่ยว เราเกี่ยวอยู่ที่ว่าจิตของเราไม่ข้องเกี่ยวไม่มีอุปทานกับสิ่งทั้งหลายในโลกสมมุตินี้อีกแล้ว อยู่กับมันได้สบายสบาย นะอุปทานนั้นเราจะเห็นเราจะรู้ชัดเจนเลยนะสิ่งใดที่มันเป็นอุปทานหรือไม่อุปทานนั่นนะพวกเราก็คงจะสังเกตกันดูอยู่นะ อย่างเช่นกับพวกเป็นโยมกันนี่นะก็คือถ้าสมมุติว่ามีแก้วสักใบหนึ่งเนี่ย เขาเอามาฝากจากต่างประเทศอย่างเงี้ยรักและหวงแหนมากเนี่ย พอมีสักวันหนึ่งลูกหลานทำตกแตกเนี่ยตีลูกตีหลาน แทบตายลูกหลานมองหน้ากันไม่ติดเลยโดยซ้ำไปเพราะไม่มีอุปทานกับสิ่งนั้น แต่ถ้าหากได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ มันก็จะไม่มี การยึดมั่นถือมั่นอีกแล้ว แก้วใบนั้นตกลงแตกก็มันเป็นธรรมดามันก็ต้องแตกเนี่ย อันนี้ก็แค่วัตถุเท่านั้นเอง ใครจะเป็นจะตายใครตายไปญาติพี่น้องสูญเสียไปก็ กรรมของท่านมาถึงแล้วก็เท่านั้นเอง ถึงจะรถชนตายก็กรรมท่านมาถึงแค่นี้เนี่ยมันจะรู้ของมันเกิดขึ้นมาเองเลยในตัวนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากความคิด ว่า คิดไปคิดมามันเป็นกรรมของเขาเองง่ายเนี่ยไม่มีเลยอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นมาเองเลยในสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอุปทานแล้วและมันก็จะเข้าใจชัดเจนหมดในโลกสมมตินี้ว่าย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะกุศลกรรมและอกุศลกรรมเท่านั้นเองมันจะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ท่องแท้หมด ชัดเจนหมดทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเป็นจะตายใครจะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้คิดแต่มันจะเกิดมันจะมีความรู้ของมันในตัวนี้เกิดขึ้นมาเอง นะเนี่ยก็การมีอุปทานนี่แหละสำคัญมากทำยังไงไม่ให้มันมีอุปทานได้ล่ะเราก็ต้องมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละมีความเพียรมีความอดทน ใส่ใจในการปฏิบัติแต่ก็อย่าไปทำแต่ก็อย่าไป ตั้งใจทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดสิ่งใดที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะเราเคยทำอะไรก็ทำไปแต่ก็ให้รู้อยู่เท่านั้นเอง จะไปบังคับให้มันไม่ยึดจะไปบังคับให้มันรู้ไม่ได้ มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะรู้ของมันเองนี่แหละคือความรู้ที่บริสุทธิ์ละนะมันจะไม่ยึดแล้วทีนี้มันจะรู้ตามจริงเฉยๆธรรมดาธรรมดา ของง่ายนะมันเรียนรู้ธรรมชาติเท่านั้นเองนะรู้ตามจริงธรรมดาธรรมดาอยู่ไปธรรมดาธรรมดานี่แหละอันไหนเข้ามาคล้องในจิตเราก็รู้ตัวนั้น จบ นี่ อันไหนมาคล้องในจิตเรารู้จบเท่านั้นเองถ้าเราไปคิดต่อแล้วเราหลงแล้วทีนี้ หลงอย่างแน่นอนหลงกับความคิดแน่นอนไม่มีความสุขแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ยังไงก็แล้วแต่เถอะถ้าเราคิดแล้วก็อันเดียวกันค่าเท่าเดียวกันนี่แหละกระแทกจิตกระแทกใจ ทำให้หลงไหลอยู่ใน ของสมมุติเท่านั้นเองเพราะมันไม่ใช่ความจริง ความจริงที่สุดก็คือ รู้แล้วก็จบรู้แล้วก็จบเท่านั้นเองถ้ามีความคิดเข้าไปต่อนิดนึงก็รู้มันเท่านั้นเองนั่นแหละคืออยู่กับความจริงแล้วไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ยังไงค่าเท่าเดียวกันหมด นะค่าเท่าเดียวกันเพราะเป็นของสมมุติเท่านั้นเองเราหลงแล้วหลงกับโลกสมมุติ รู้จบรู้จบ ไม่มีความคิดเข้าไปต่อจะบังคับไม่ให้มีความคิดไม่ได้ ด้วยความเพียรของเราเองนี่แหละความคิดมันจะเกิดกี่ครั้งมันจะรู้เท่าทันมันหมดเลยทีนี้ รู้เท่าทันมันหมดมันก็จบ ถ้าหากเรารู้ไม่เท่าทันมันก็หลงแล้วทีนี้ อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วทีนี้คิดสารพัดอย่างแล้วทีนี้นะมันจะคิดก็เป็นเรื่องของมันแต่เรารู้เท่าทันมันเท่านั้นเอง มันเกิดขึ้นก็รู้เท่าทันมันเท่านั้นเองเพราะในแดนที่ในโลกสมมุตินี้มันมีสิ่งเหล่านี้ ในแดนที่ปลอดภัยมันไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีสังขารขันธ์ นี่ มันแตกต่างกันตรงนี้เองต่างหากทางนู้นมันเงียบเพราะมันไม่มีสิ่งเหล่านี้มากวนจิตกวนใจของมันเลย ถึงแม้ว่ามันจะกลับออกจากแดนที่ปลอดภัยมาอยู่โลกสมมุติแล้วสิ่งเหล่านี้เข้ามาหามันก็ได้แต่รับรู้ตามเป็นจริงเหมือนอย่างที่มันเคยไปอยู่ไปเห็นมาแล้วตอนนั้นเอง นะ รู้ตามจริงเนี่ยธรรมดาธรรมดา ถึงมันจะปรุงจะแต่งกับเรื่องของมันเดี๋ยวมันก็ดับไปเองนะเพราะเราไม่ได้คิดให้มันปรุงนี่มันจะปรุงก็เรื่องของมันมันจะคิดขึ้นมาก็เรื่องของมันมันไม่เกี่ยวกันแล้วเลยทีนี้ มันจะรู้ของมันเองหมดว่าทุกอย่างมันไม่มีอุปทานแล้วมันอยู่ในโลกสมมุติมันก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละนะ ตั้งใจให้ดีนะแต่อย่าไปตั้งใจ อยากได้มันโดยเด็ดขาดถ้าอยากได้มันนี่ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ นะให้มีความเพียรเท่านั้นเองความเพียร รู้ตามจริงเท่านั้นเองนะหลวงพ่ออยากจะเตือนจิตเตือนใจนั่นแหละนะเอาละแค่นี้ก่อนนะ
สาธุ